อ้าวนี่นางรีบไปไหนอะลูกค้ามามันไม่อยู่มันหายไปไหนมันเนี่ย
ไม่เป็นไรครับนะพอดีผมกดไรเดอร์ซื้อร้านแถวนี้มาแล้วครับ
สบายครับลูกค้านั่งฟรีไม่มีรายได้เข้าร้านเลยสักบาทหนึ่ง มึงเจริญละร้านฉัน
ครับนะเดี๋ยวขอจานขอช้อนส้อมด้วยนะครับ
โอ้เต็มที่เลยครับ
ครับ
ไม่เกรงใจกันด้วย
เชอ เอ้า เป็นไรไหมเนี่ยเชอเดินหน้ามุ้ยมาเลยอืมหิวแน่ๆทรงนี้อืม
อ่าหิวเหรอ โอ้ยนางลี่ก็ไม่อยู่ อ่ะงี้รอแป๊บหนึ่งน้องเฌอรอแป๊บหนึ่ง นี่อะไรครับถ้าหิวนะกินต้มอึ่งรองท้องไปก่อนเลยครับนี่
เฮ้ยโอ้โห
เห็นไหมดูที่นี่นี่ได้มาเมื่อเช้านี้เองดูนี่ท้องเป่งๆไข่แน่นๆทุกตัวเลย
โอ้ยน้าจะไปกินมันทำไมเนี่ยกำลังท้องกำลังไส้เลยสงสารมัน เก็บไปเลยนะ
เขากินกัน
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ตาเด่นตาเด่นตาเด่น
อ่ะ
ที่ลูกยายติ๋มท้องน่ะท้องจริงไหมวะ
ไม่รู้
เอา น้องเฌอนะลูกผ่านบ้านท่านบ่อยๆเนี่ยรู้ไหมว่าเขาท้องไหม
โอ๊ยไม่ต้องมาถามอะไรเชอเลยค่ะเชอไม่รู้อะไรทั้งนั้นแล้วก็ต้มอึ่งเนี่ยเก็บไปเลยนะคะเชอไม่กินเชอไม่อยากได้ยินอะไรท้องท้องอีกแล้ว
เออเชอเชอรู้แล้วเป็นอะไรเนี่ยเชอ
ก็เชอรำคาญนะคะไปที่ไหนก็ได้ยินแต่ท้อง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 โอ้ได้ยินทีไรก็นึกถึงคำพูดพี่วินตลอดเลยอะค่ะ
อ๋อไอ้ที่พี่วินบอกว่าเชอท้องได้แล้วอะเหรอ
โอ้ยแล้วพี่ซันจะพูดอีกทำไมคะเนี่ยเชอบอกแล้วไงคะว่าไม่อยากนึกถึงคำนั้นน่ะโอ้ยแค่นี้เชอก็หลอนแล้วก็เก็บไปฝันร้ายว่าตัวเองท้องแล้วค่ะเนี่ย
โอ้ยแล้วเชอจะไปคิดฟุ้งซ่านทำไมเรา
เชอก็ไม่ได้อยากจะคิดนะคะแต่มันติดอยู่ในหัวค่ะตอนนี้ไม่ว่าเชอจะทำอะไรไปที่ไหนก็กลายเป็นว่าเชอระแวงไปหมดเลยอะค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรนี่พี่มีตัวช่วยจะได้ไม่ต้องคิด นี่
พี่ซัน
อืมเอาไปเถอะเชอพี่มีเยอะเชอน่าชอบด้วยนะอันนี้รสสตรอเบอรี่ด้วย
พี่ซันเอาถุงยางมาให้เชอทำไมคะเนี่ย
เฮ้ยเชอมัน เชอ
เอ้า
มัน
เฮ้ย
สวดมนต์เลยแล้วกันจะได้ไม่ฟุ้งซ่าน
เอาหนูเอาตังค์ไปกินข้าวกินปลานะลูก
เชอไม่ใช่ขอทานค่ะ
อ้าวเหรอขอโทษจ้ะขอโทษจ้ะ
สวดมนต์ก็ไม่ได้ไปไหนก็เจอแต่เรื่องท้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 องเอาไงดีเนี่ย
น้องเฌอ ทำไมวิ่งหนีมาแบบนี้แล้วลูกเฮ้อรู้ไหมว่าพวกน้าเป็นห่วงกันน่ะ
ก็เชอไม่อยากคุยกับใครแล้วอะค่ะขนาดหวังจะพึ่งพี่ซันพี่ซันยังยื่นถุงยางให้อีกพี่ซันคิดไปถึงไหนแล้วคะเนี่ย
โอ้นี่นี่ไม่ใช่พี่ซันคิดไปถึงไหนแล้วเรานี่แหละคิดไปถึงไหนแล้วเนี่ย ไปไปกลับไปคุยกันดีๆก่อนไปเร็ว
ไปนะลูกนะเออว่าแต่ว่าน้องซันน่ะวิ่งตามน้องเฌอไปทางไหนเนี่ยฮะถ่ายแล้วแต่แล้วเดี๋ยวจะไปไกลซะโทรบอกก่อนดีกว่าว่าเจอน้องเฌอแล้วไปลูกไปคุยกันที่บ้านนะลูกนะไปไป
มา
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกันไปด้วยกันให้มันสุดๆ ต่างคนก็ต่างความคิดแต่ชีวิต